สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปนะคะ แนะนำการเพ้นท์เฮนน่า แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ โดยใช้บล็อก หรือว่าสติกเกอร์นะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็มี สีเฮนน่าอันนี้นะคะ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ จะมีหลายสีแต่สีที่ใช้วันนี้ก็คือสีดำนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนโลชั่นนะคะ เอาไว้ทาตอนที่ว่า เราลงลายเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากให้สีของเฮนน่าเนี่ยติดที่ผิว เข้มขึ้นนานขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะสั่งซื้อในออนไลน์เหมือนกัน ทา ก่อนหรือหลังที่เรา เพ้นท์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขั้นตอนการใช้บล็อก ทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเพ้นที่บริเวณขานะคะ เนื่องจากมือเนี่ยคือทำเสร็จไปแล้วนะคะเมื่อวาน <laughs> เดี๋ยววันนี้ขอลงที่ขาก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ อันนี้จะเป็นบล็อกที่เราก่อนใช้งานนะคะ คืออันเนี้ย มันสำหรับทำมือนะคะ เพื่อนๆแปะเป็นชิ้นเล็กอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางลงไป แต่อันเนี้ย เอ๊ะทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ที่ขานะคะ เพียงแต่อยากแนะนำว่าการที่เราตัดเขาเป็นชิ้นอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรา แปะ สติกเกอร์แล้วก็ตอนเพ้นท์เนี่ยจะง่ายขึ้นด้วยนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนละกัน หรือใครจะติดแบบทั้งแผ่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เราถนัดค่ะ อันนี้นะคะเราทำการลอกสติกเกอร์นะคะ วางไว้ตำแหน่งที่เราต้องการเพ้นท์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอีกข้างหนึ่งให้เพื่อนๆดูขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราจะลอกสติกเกอร์ที่เราตัดไว้เนี่ยนะคะ แบบนี้ก่อนนะสติกเกอร์นะคะ ให้ลอก แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็วางลงไป ตรงตำแหน่งที่เรา ต้องการจะ เพ้นท์นะคะ ตอนลอกนะคะ เราจะ ไม่ลอกแผ่นใสออกนะคะ คือลอกชั้นที่เป็นตัวสติกเกอร์ออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ชั้นที่เป็นสี ขาวใส สีใสเนี่ย เดี๋ยวเรา จะมาลอกตอนที่ เราจะกำลังที่จะเพ้นท์นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาลอกแผ่นใสตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ลอกแปะไปที่ผิวของเราก่อนนะคะหนึ่งข้างนี้ ตรงแผ่นสีขาวเนี่ยนะคะ ขาวตัวใสเนี่ยนะคะ ลอกออกอย่างนี้นะคะ เราจะเริ่มลงมือเพ้นท์กันนะคะ วิธีเพ้นท์ก็ไม่ยากนะคะ เพ้นท์ให้สีเนี่ย ติดที่ผิว
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
ก็ทิ้งให้เขาเซ็ตตัวแห้งนะคะ อย่างน้อยที่สุดที่แนะนำนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ 30 นาทีนะคะ เราจะต้องรอให้สีเนี่ยแห้งสนิทนะคะ เขาถึงจะติดกับผิวของเรานะคะ ถ้าเราใจร้อนเราไปลอกออกก่อนเนี่ย สีก็จะติดไม่ทนนะคะ แบบโดนน้ำแป๊บหนึ่งทีนึงก็จะหายไปเลยนะคะ ยังไงก็ รอเขาครบสัก 30 นาทีนะคะ ในระหว่างที่รอนะคะ เพื่อนๆลองเช็คงานดู เราพยายามจะหยอดสีให้เต็มบล็อกนะคะ ถ้าหยอดไม่เต็มบล็อกแล้วเนี่ยลายมันก็จะออกมาแบบเป็นปื้นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เขาจะไม่ได้แบบเป็นลายจุดๆๆ เพื่อนๆต้องหยอดให้เต็มบล็อกของเขานะคะ ถึงจะออกมาสวย เดี๋ยวเราทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เอทิ้ง เฮนน่าไว้ครบ 30 นาทีนะคะ ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาลอกสติกเกอร์ออกนะคะ เนี่ยค่ะ ลายที่ได้นะคะ ก็จะตรงตามบล็อก ที่เราลงไว้นะคะ
Bass in your face. Bass in your face.
หลังจากที่ลอกลายออกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาลง ตัว น้ำมันนะคะ เพื่อให้สีที่เราได้เนี่ยติดทนนานนะคะ ค่อยๆทาลงไป ร้อยนะคะ